สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพวกเราก็จะไป
เกาะล้าน
ตอนนี้คือแบบมีสามหน่อมาถึง เนื่องจากการสื่อสารผิดพลาดทำให้เพื่อนแบบผิดเวลานิดนึง <laughs> เพื่อนเข้าใจผิด ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินไปเกาะล้าน อุ้ยไปพัทยาด้วยอ่ะ วันนี้คือ <laughs> อารมณ์แบบบรรยากาศดีมากวันเนี้ย
จริง
แต่มันอาจจะครึ้มๆ เดี๋ยวต้องมารอดูกันว่าไปเกาะล้านจะมีแดดไหม ตอนนี้คือเรามาถึงเกาะล้านกันแล้วนะคะ แล้วคือสภาพหัว เออ นี่ขนาดนั่งเรือใหญ่นะ เรือใหญ่ราคาเท่าไหร่
สามสิบ
ใช่ ประมาณสี่สิบนาทีก็ถึงเลย
ไม่ welcome drink
ตอนนี้ก็ถึงที่พักแล้วนะคะ
ไปผักชน
อันนี้ชื่อที่พักอะไร
East Love เกาะล้านใช่ไหม
คิตตี้
ใช
คะ
่
อันนี้เราก็หารกันนะคะ สองคืนตกคนละประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย บาท
เย
อันนี้เขาก็จะมี
้
welcome drink ให้ เพื่อจะเป็นคน
welcome ยัง
ลองชิมค่ะ
อ่า
อ่าอ่ะ cheers
ต้องเชียร์
เราไม่ด้วยอ่ะ
เอ๊ะ
ญี่ปุ่น
เฮ้ยมันไม่ใช่น้ำชา
เป็นไง มันคือน้ำอะไรคะ
ไม่ใช
หวานหวานเนาะ
่
มัน
ชามะลิ
มันอร่อยนะมันแบบ
ชามะลิ
feel นั้นอะ feel นั้นอะ
ใบเตยเปล่า
feel มาริอะ
นี้เราถึงที่พักแล้วนะคะ นี่ แล้วเราก็กำลังจะไป
ไป
ไป
รอติดตามเลยนะครับ
<laughs> วันนี้เราเหมารถนะคะ เป็นแบบ รถใครรถสองแถวอะแต่ว่ามันเป็นเล็กคันเล็กอะวันละหนึ่งพันบาทนะคะ นี่นะคะเราก็ตอนนี้เรามาถึงแฟสซับมารีนแล้ว
ใช่ คือจากที่พักอ่ะ เราเช่ารถเหมารถกันมาเนาะ
ใช่เช่ารถหนึ่งพันบาทค่ะเขาจะได้เป็นห้าจุด
ใช่เพราะว่า ใช่เพราะว่าเรามีกันหลายคนด้วยเจ็ดแปดคนเงี้ย
ใช่ก็คิดว่ามันคุ้มกว่ามอไซค์แต่ว่าตอนนี้ทำไมเพื่อนเดินกลับมาเอ่ย
ใช่แล้วก็
<laughs> คน แฟสซับมารีนเต็ม เราจะต้องแบบหาที่อยู่อื่นกันก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยกลับมาดูใหม่อีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้นะคะ เราก็ได้มาอยู่ในร้านแล้ว ร้านชื่อว่าอะไรนะ
Fat Submarine Cafe ค่ะ
เออ ซึ่งวันนี้มันเป็นวันอาทิตย์นะคะทุกคน มันก็เลยจะแบบคนเยอะมากประมาณนึง
คนเยอะมากแบบมาแล้วไม่มีโต๊ะ
ไม่ไม่มีที่นั่งอ่ะ เออ ต้องรอคิวอ่ะ เดี๋ยวเรามารอดูน้ำของเรากัน
ว่าแต่ละคนสั่งอะไรกันบ้าง
ข้างบนร้านนะคะ ข้างบนร้านจะบรรยากาศดีมากแบบ เออ
มันไม่รู้ว่ามันเฮ้ย
นางแบบ
คือแสงอะ
นี่ค่ะ นางแบบสวย ก็อันนี้คืออะไร
สวยกว่าค่ะ
นาง สวยกว่าก็เลยนั่งรอ วิวชั้นสองของร้านคือดีมาก น้ำนมเมอร์เมดของเรานะคะ ร้อยสิบบาท ตอนนี้เราก็ได้เช็คอินเข้าที่พักเราแล้วนะคะ ห้องของเรา นี่ เดี๋ยวถ่ายให้ดู อันนี้ก็จะเป็นห้องของเรานะคะ กระจก ตรงนี้ตึ๊ดห้องน้ำใดๆ เออ ประมาณนี้ อุ้ย ห้องน้ำจ้า นี่ที่ที่พักข้างนอกนะคะ มันก็จะเป็นห้องแบบหันหน้าเข้าหากันแบบนี้เลยสระว่ายน้ำอยู่ตรงกลาง ก็คือเป็นห้องเพื่อน กันค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังจะไปกินข้าวเย็นกันที่สุขเสมอ ถึงแล้วสุขเสมอ คือบรรยากาศดีมากเลยอ่ะ
ต้องมาค่ะ
เออ คือต้องมา มันสวยอ่ะ แล้วคือมาก่อนแบบก่อนมืดอ่ะ คือมันก็แบบได้อีกความรู้สึกนึงอ่ะ เออ อีก feel นึงมันสวยอ่ะ แต่ว่าโต๊ะมันก็คือเหมือนมีต้องมีการจองใดๆเด้อ ก็มาดูกันก่อน แต่อันนี้คือเราก็ไม่ได้จองมานะคะ แต่ว่าเน้นมาเร็วเอา ถ่ายรูปกลุ่มเบาๆ วันนี้กินข้าวกันชิวๆนะคะ
ข้าวกับแม่
กางเกงก็คือไม่เหลือแล้ว ตอนแรกไม่ได้กะจะมาแช่เท้าเนาะ เปียกไปเลยจ้า
Balls hanging low while I pop a bottle off of ya. Chain swinging, clang clang, and it costs a lot. Bitch, I'm always at the guala, yeah, and you are not badass bleep. Keep on going till you hit the spot. Whoa, I'm a big bag hunter with the bow. She got a big bed, dumper, drop it low. Mama called me and she happy with the grow. Never ever fall for a thotty, that's a no.
Yeah, ay. Just bought the Kenny about a million options. So this talking to stop doing agreement. I rock arenas, bringing the peace. I'm
หน้าตาอาหารของเรา
รู้เลยนะคะว่าจดจ่อกับการกินมากอะนั่งโต๊ะสอง
มาค่ะ เอ้ย อุ้ย อันนั้นน่ากินหรือเปล่า ทุกคนตัดสินใจเอาเองนะคะ บรรยากาศดีๆกับคนหล่อๆ
มันจะเป็นใครไปได้
ตอนนี้เขาเปิดไฟแล้ว สวยมาก
แล้วเพื่อนก็หิกด้วย
ใช่ ก็คืออยู่สองคนกับโตจ้าสาว
ไม่รู้ว่าจะได้ล้างจานหรือเปล่าวันนี้
เราจะต้องได้ล้างจานแน่ๆหลายบาทอยู่เดิม ค่าเสียหายวันนี้ร้านนี้ก็ประมาณแบบสองพันกว่า
ใครที่แบบไม่รู้จะกินอะไรก็คือสั่งไปเสร็จแล้วก็นั่งเลย
เออ คือเขามีแบบเป็นเซตให้อ่ะ คือสามารถสั่งเป็นเซตได้เลยนะ แต่ว่าถ้าเราแบบอยากเลือกสิ่งที่เราอยากกินนะก็แบบสั่งแยกดีกว่า ได้เยอะอยู่ หารกันคุ้มอยู่ เพราะว่าบรรยากาศ ก็เหมือนว่า
บรรยากาศดีมาก
เหมือนมาซื้อบรรยากาศอ่ะ
อาหารก็อร่อยนะ
อืม
ก็สมราคา
ตอนนี้ก็คือกลับ อะไรนะ
กับที่พัก
กลับที่พัก เออ
กับที่พักพูดไปทำอะไรคะ ไปเล่นน้ำต่อค่ะ
แต่ว่า
เย้
ก็คืออากาศหนาวมาก ไม่รู้จะได้เล่นหรือเปล่าแต่
ใช่แล้วนะคะทุกคน
ใครสู้
สู้
สู้ปะ
สู้ค่ะ
ไปค่ะ
ดูหน้าดูหน้า สู้ค่ะ
สู้ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็ถึงที่พักกันแล้ว หลังจากเรากินข้าวที่สุขเสมอเนาะ แล้วเราก็กำลังจะออกไปเล่นน้ำกับเพื่อนนะคะ ซึ่งเราก็เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ตอนนี้ก็รอเพื่อนอยู่ ไปสุดนะคะ วันนี้ เออ เดี๋ยวไปดูกัน สวัสดีวันที่สองค่ะทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณแปดโมงกว่าแล้ว เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวของที่รีสอร์ทนะคะ ของที่พักที่เขาเตรียมไว้ให้ ไปดูกัน อืม อาหารมื้อของเรา ก็คือเราเป็นสองคนแรกของบ้านเดอะสตาร์เลยมั้ง เพราะว่าที่พักส่วนใหญ่แบบคือมันมีแต่เพื่อนเรานะคะ นี่ก็เป็นอาหารเช้าของเรานะคะ กินกับเพื่อนๆ และแล้ววันนี้ที่เราคอยก็มาถึง เรากำลังจะได้ไปหาดแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวหาดแรกที่เราจะไปเป็นหาดตายายนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าหาดของเราจะเป็นยังไงบ้าง ไปค่ะ อุ๊ย
ไม่เอาไปดีกว่า
หล่อเกิน นี่เรามากับดัน
ไปครับเดี๋ยววันนี้เราจะพากันไปที่
ที่
หาดตายายเป็นอย่างแรกนะครับ
อุ๊ย อันนี้คือชุดตอนเริ่มต้นของแต่ละคนนะคะ นี่
เบา
เบาๆชุดตลอดไปไม่เปลี่ยน
อันนี้ช่วยตลอดไปครับ
เออ อันนี้เบาๆก่อน
ตลอดไปนะจริงๆอ่ะ
เฮ้ย รอดู รอดูเลยใช่ไหมโบก
อ๋อไม่มีโอเค
โอเค
รอ
รอดู
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่หาดตายายนะคะ
สวยมากค่ะ <laughs> หาดสวยมาก สีแบบไล่เฉดเลย
สาวสาวคนน้อย
วัน วันนี้เราก็ได้เจอกับแดดแล้วนะคะ หลังจากเมื่อวานคือน้องก็ไม่มาบังหมดเลย
ใช่ในที่สุดเราก็ได้ summer สักทีอะแต่ว่าหน้าหนาว
<laughs> ดีใจมาก ตอนนี้เราก็พอทำแคมเปญกันแล้วค่ะเดี๋ยว
เราจะมาโพส
โพสโพสคือความพยายามในการจะไปถ่ายรูป ของเพื่อนนะคะ โอ้โห ไป ตอนนี้เราก็เดินมาทางลับ หรืออะไรที่เขาเรียกว่าเป็นหาดลับนะคะ ของที่ติดกับหาดตายาย เขาบอกว่ามีหาดลับเราก็เลยเดินมา ทางก็จะเป็นกระบองเพชรแบบนี้
ต้องไงถึงจะสวย
ถึงยังคะ
ถึงแล้วค่ะ
ถึงแล้วค่ะ ไปเลย ซึ่งมันก็ไม่น่ารับนะ เพราะว่าคนก็เยอะอยู่นะ นี้เรากำลังแบบ
เออ
<laughs> พยายามไปถ่ายรูปตรงหินนะคะ มุมนี้คือแนะนำมากมันสวย เดี๋ยวเราขึ้นรูปปึ้งปึ้งปึ้ง <laughs> เฮ้ยมันสวยจริงๆนะมุมเนี้ย
ขึ้นอีกขึ้นอีกขึ้นอีก ยายา
เออ
เออ นั่นแหละ นั่นแหละ
สวยมาก
หันหน้าเข้าแดดฝั่งโน้นค่ะน้องเสียงดัง
เอ อ อันนี้ก็คือกองอวย
ค่ะ ไปค่ะ
ตอนนี้เราก็ถ่ายรูปที่หาดตายายเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไป
เลอ
ห้องนี้มันพูดชื่อธรรมดาไม่ได้เพราะว่าอะไรจำชื่อไม่ได้ อันนี้คือเรากำลังจะไปเลอเวฟต่อนะคะโทรให้รถมารับแล้ว
ใช่ ไอ้เต้าไข่ก้อง
<laughs> เออเราใช้บริการเขาชื่อบริษัทไข่กองนะคะ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อได้เลย แต่เราจะไม่ทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ <laughs> เพราะว่าห่วง
ไปเลยครับ
ซื้อพ็อปหนึ่งกลุ่มจ้า แก๊งนี้พ็อปแน่นพ็อปต้องจัดเต็ม อ่ะ ไหนได้ไหม
คือคนใส่แว่นไม่เข้า
เฮ้ยได้อ่ะโบ ได้อยู่นะ เออเฟียส เหนื่อยมากอ่ะ เออต้องบอกก่อนว่าถ้าแบบเรามาหาตาแหวนอะไรเงี้ยตอนกลางวันอ่ะคือรถเขาจะไปส่งเราถึงที่ไม่ได้นะ
จริง ใช
ต้องจอดข้างนอก
่
เขาให้เฉพาะแบบมอไซค์อะไรอย่างนี้นะคะ
ใช่ค่ะแล้วก็เราก็รถกอล์ฟที่เช่าได้
แล้วก็หนูว่าเราจะเดินถึงหาดสังวานกับเลเวฟได้ไหม
ใช่สามร้อยเมตรสู้
สู้
คือไม่ได้อะไรละร้อน <laughs> ไปถึงหน้าหยาค่ะ
เออมันร้อน นี้มันก็น่าจะเป็นเขาเรียกว่าหาดสังวานหรือเปล่า คิดว่าใช่
ใช่ครับจาก เราที่เป็นผู้
กูรู
เจ้าถิ่น
เออสวยนะ คือหาดสังวาน สวยนะ แล้วก็คนน้อยด้วยนะเอาจริงๆ
เฮ้ยมีชิงช้าตรงนี้มีนั่งถ่าย ถ่ายได้ เฮ้ยสวยนะค่ะ เออเออสวย feel เกาหลีอยู่เดี๋ยวได้ได้ได้มาเลย
ตอนนี้เราเข้ามาอยู่เลเวฟกันแล้วนะคะ แล้วเราก็เปลี่ยนชุดกันด้วย เปลี่ยนชุดหนึ่ง เปลี่ยนชุดหนึ่ง ชุดหนึ่ง อากาศชิล ชิลชิลมาก กินโค้กจ้าเพราะว่าเหนื่อย มุมนั้นก็คือดีมากนะคะทุกคน เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูเลย และแล้วตอนนี้เราก็มาถึงหาด
ฮา
เทียน ไอเว้นตลอดช่องนี้ เออบรรยากาศดีมากนะคะหาดเทียน
บรรยากาศดีมากจริง
ตอนนี้คือแบบแดด ตรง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 ๆเลย
เดี๋ยวเราจะไปเช่าเรือไถกัน
ใช่ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะได้เช่ากี่ลำ ทุกคนตอนนี้เรา ตอนนี้เราก็ได้เช่าเรือใสแล้วก็ surfboard แล้วเขาเรียกอะไร SUP board เหรอ SUP board แล้วนะคะ ทั้งหมดก็คือเช่า SUP SUP board สองแล้วก็เรือใสสองเป็นทั้งหมดแปดร้อยบาทอันละสองร้อยอันนี้เขาให้สี่สิบห้านาทีนะคะ
ก็อ๋อ
นี่เราก็จะได้เล่นแล้ว
เอ้ยแต่ตอน
ไป ไป เออ เล่นตรงไหนได้บ้างคะ ไปไปภายในเชือกได้ใช่ไหม อ๋อ โอเคค่ะ ลงน้ำแล้วครับ อันนี้เรือใสเพื่อนเราไปหนึ่งอันนะคะ SUP board เราเอา SUP board ต่อ ไปจ้า ให้กูขึ้นก่อนเลยเหรอ
เอ้ยไปเลยยาว สวย ได้ได้เอา
ตอนนี้เล่น SUP board กันแล้ว คือมันถ่ายยากกว่าที่คิดมากทุกคน รูปที่ได้ก็คือจะประมาณนี้ เออ แต่น้ำน้ำคือใสมาก และที่คุณเห็นนั้นคือพายูนเกยตื้นนะคะ อ่าสุดยอด และนี่คือคนสวยคนหล่อจ้า เออ สู้ชีวิตมาก ตอนนี้เราก็เปลี่ยนมาพายเรือใส่กันแล้วนะคะ ซึ่งก็ไม่ได้พายหรอก ก็เป็นพ็อปเฉยๆเนาะ น้องเขาก็อยู่กับที่มันพายไม่ได้เลยทุกคน คือคลื่นมันแรงมากอะ เนี่ย อย่างที่เห็นเดี๋ยวมันก็โดนซัดกลับมานะคะ
ไปเลยไปเลย พายไปพายไปพายไปพายพายพาย สวยสวยสวยเลิศ
แล้วคนมาวันหนึ่งเขามาได้ไงวะ
ตอนนี้นะคะ ร่างเราก็จะย้ายไปสู่ที่
แหลก ครัวเฉลียงลมค่ะ ตอนนี้
ถูกต้องค่ะ เพื่อที่จะไปเติม energy ให้กับ
เอ
เรานะคะในคืนนี้
ยเพราะว่าเราต้องกินค่ะ
เย
เย้
้
วันนี้เรามากินข้าวกันที่ครัวเฉลียงลม
ครัวเฉลียงลม
บรรยากาศเป็นไงนะคะ
บรรยากาศดีลมเย็นค่ะ
ใช่แล้วคนก็เยอะอยู่นะ แต่ว่าเขาบอกว่าไม่ต้องจองโต๊ะ
ใช่ไม่ต้องโตๆให้แบบว่าใครมาก่อนก็ได้ก่อนแต่คนก็ไม่เยอะหรอกแต่ว่าริมทะเลอะไรอย่างเงี้ยมันจะเต็มถ้ามาช้า
เออ อืม เออบรรยากาศดีเดี๋ยวเราถ่ายบรรยากาศให้ดู กินข้าวใต้เสียง <laughs> เสียง ใต้แสงเทียนหนึ่งกลุ่ม
Yeah.
อ่า นี่นะคะ เราก็มาแวะถ่ายทำคอนเทนต์กัน ตรงที่ริม เออ แต่ทางมันก็จะเสียวๆนิดนึงอะ
ก็คือชนกันไม่ได้หันหลังแบบว่า
<laughs>
มันเราหันหลังเดินไม่ได้อ่ะ
ต้องสื่อสารกันดีๆ
ใช่
ปอบลง ปอบลง อย่างหิวโหยค่ะ
ไปหาปลาปะ
อุ๊ย ช็อตเผลอคนดัง
นี่ไงตรงนี้ได้
อุ๊ย
คู่รัก
หนึ่งพี
มาป้างถ่ายบายมาป้าง
<laughs> มาปังค่ะ นี้เราจะมาดูเซเลบแกะปลา <laughs>
แกะปลาได้วุ่นวายมาก
อ้าว
หนึ่งก็
เฮ้ย ภาพความประทับใจ
แป๊บ
แทนแกะกุ้งให้ทุกคนเพื่อนจะแกะกุ้งให้ทุกคนกินนะคะ
มันแบบหายากอ่ะ
สวัสดีวันที่สามค่ะ วันนี้เป็นวันสุดท้ายของเราแล้ว เราจะกลับแล้ว แต่ว่าก่อนกลับเดี๋ยวเราก็จะแวะไปคาเฟ่ก่อน ตอนนี้เราไปกินข้าวกันก่อนค่ะ ใช่ครับ ก็คือเหมือนเดิมเลยเด้อ ทาดา ข้าวต้มขนมปัง มื้อเช้า ของเราจัดจานสวยงาม <laughs> นี่นะคะ ตอนนี้เราพร้อมสำหรับการไปคาเฟ่แล้ว วันนี้เราจะไปคาเฟ่อะไรกันคะ
เขาเป็นอะไรนะถูกใจใช่ไหม
<laughs> เผลอสุขใจ เดี๋ยวเราไปดูว่าร้านเขาจะเปิดหรือยัง
ใช่
ตอนนี้เราอยู่ที่ Indigo Cafe นะคะ เพราะว่าเมื่อกี้เราไปเผลอสุขใจแล้ว แต่ว่าวันนี้ร้านเขาปิดเราก็เลยเปลี่ยนแผนมาที่ Indigo แทน ซึ่งบรรยากาศก็ดีเหมือนกัน ร้านติดริมทะเลเลย แบบมีมุมบันไดที่แบบให้ปีนขึ้นไปถ่ายด้วย เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปกัน นี่นะคะผู้กล้าคนแรกของเราขึ้นไปถ่ายตรงบันไดแล้ว
เฮ้ย เป็นไงอะมึง บรรยากาศข้างบนรู้สึกไงบ้าง ลมมันแรงเหรอ โอเคผู้กล้าคนที่สอง น่ากลัวไหมอะ สู้อะใจมันสู้ เฮ้ย เฮ้ย สุดยอด
เราก็รอดมาได้ คาเฟ่เสร็จแล้ว ร้าน Indigo ก็คือดีนะคะทุกคนแนะนำ
ต้องมานะอาหารถูกแล้วก็
เออ ราคาไม่แรงอุ๊ยรถถอยมา
ของราคาไม่แรง
ก็คือ Indigo Cafe ดีแนะนำนะ วิววิวดีแบบว่าริมทะเลชิลๆ
น้ำอร่อย
น้ำอร่อยโอเค ราคาไม่แรง ได้เวลากลับแล้วขนของออกมา แล้วสิ่งที่ต้องทำก็คือ AirDrop รูปหากัน
ใช่ค่ะ
ลาแล้วเกาะล้าน
บาย
บาย
เจอกันทริปหน้า
บ๊ายบาย สดใส ตอนนี้จะกลับแล้วอยู่บนเรือแล้วนะคะ
เซเลบ
เซเลบนะ
เฮ้ยเสร็จแล้วอยู่เหรอคะ
เซเลบอยู่หลังกระบะไปเลยจ้ะ
เดี๋ยวจะเป็นเทรนด์นะต่อไปอ่ะ
ติดเทรนด์โลก
คือต้องนั่งหลังกระบะ
ใช่
เออ